สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับ วันนี้ไปธุระบังเอิญนะครับ บังเอิญเห็นเขาเจ้าแก่หมูป่านะครับ ในรถคันนั้นจะเป็นหมูป่านะครับพี่น้อง เขาเจ้าจะเอาไปเลี้ยงนะครับ คาดว่าจะเอาไปเลี้ยงนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปเชือดคือสิบ่ห่อดีปานนี้นะครับ หมูป่านะครับ น่าจะซื้อมาแต่ทางอำเภอบุณฑริกนะครับ นี่มุ่งหน้าไปโซนอำเภอนา เดชอุดม นี่เนาะครับ คนที่น่าจะเป็นผู้ที่กำลังเริ่มเลี้ยงนะครับ ผู้ที่เขาอยากเลี้ยงก็มีนะครับ สำหรับหมู แต่สำหรับผู้ที่เลิกเลี้ยงก็หลายนะครับ ไปดู นี่จะเป็น น่าจะสองตัวนะครับในรถ สำหรับหมูประเภทนี้นะครับ หมูประเภทนี้ก็ เขาก็จะมีตลาดรองรับของเขาคือกันนะครับ สำหรับหมูป่า หมูดำ หมูเหมยซาน ลูกผสม หมูกี้ หมูจีนนะครับ หมูป่าผสมหมูบ้าน มันก็จะมีตลาดของเขาคือกันนะครับ หมูประเภทนี้ก็บ่แม่นว่าจะเลี้ยงแล้วจะบ่มีตลาดเลย ก็มีตลาดของเขาคือกันนะครับ มีพ่อค้า ในอำเภอบุณฑริกก็มีพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ เพิ่นก็จับหมูไปส่งให้พ่อค้าหมูหันนะครับ มีคือกัน มีเจ้าหนึ่งเพิ่นรับซื้ออยู่ แต่ว่าเรื่องราคาผมก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นรับซื้อจั่งใดนะครับ แต่ผมเห็นว่ามีกลุ่มของเขาคือกัน หมูประเภทนี้เขาจะเลี้ยงง่ายนะครับ กินง่าย แล้วก็ แต่ว่าการเจริญเติบโตน่ะจะช้า ส่วนมากเขาจะเลี้ยงเพื่อส่งลูกขายไปเป็นหมูหันนะครับ แล้วแต่เขาจะมีออเดอร์มาว่าจะเอาหูตก หูตั้ง หูจั่งใดนะครับ เพิ่นก็ขับเร็วพอสมควรนะครับ ผมก็ตามบ่ทัน แต่ว่าครับ ไคแน่แต่มันบ่แดดแฮงนะครับ ครับ ไอ้เคลื่อนย้ายช่วงนี้กำลังดีนะ ก่อน 11 โมงนะจะดีนะครับ ถ้าเลยเป็นนั่นก็จะแม่นมันร้อน อากาศร้อน
ฉีดยา จะฉีดยา